รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญใหญ่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทำดีข้ามพศด้วยกิจกรรมอันเป็นกุศล ปฏิบัติบูชาสองวันหนึ่งคืน อยู่วัดสวดมนต์นั่งสมาธิ ปลุกจิตให้เป็นพุทธะให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ไหว้ครูบูชา ภาวนาพุทโธ รับศีลสมาธิสมาทาน วันที่สามสิบธันวาคมสวดมนต์ฟังธรรมจากพระอาจารย์ชาญธรรมชโย เจ้าอาวาสวัดป่าเขาล้อมจังหวัดฉะเชิงเทรา ศิษย์หลวงปู่เทศเทศรังสี แห่งวัดหินหมากเป้งจังหวัดหนองคาย ฟังธรรมบรรยายสายครูบาอาจารย์จากทั่วสารทิศ วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม ร่วมสวดมนต์ปฏิบัติธรรมข้ามปี เพื่อน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ชมขบวนการแสดงศิลปะวัฒนธรรมจากภูไทย พร้อมถวายเป็นพุทธบูชา สร้างเสาศาลาจากไม้ตะเคียนทอง ถวายเป็นอนุสรณ์ชาตกาลหนึ่งร้อยห้าสิบปีหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และชมการสร้างเจ้าป่าพญาช้างแห่งเขาอ่างลือใน รวมถึงศิลปะการแกะสลักพระพุทธรูปจากไม้ตะเคียนทอง มากที่สุดในประเทศไทย และที่สำคัญ รุ่งอรุณยามเช้าวันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เปิดศักราชใหม่ ร่วมตักบาตรพระรอบวัด ทอดพระป่ามหาทานบารมี เริ่มต้นดีชีวิตดีก็มีความสุขตลอดปีตลอดไป อย่าลืมวันที่สามสิบธันวาคมถึงวันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่วัดป่าเขาล้อม อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรา สนใจร่วมบุญกุศลติดต่อสอบถามได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก เจ็ด แปด สี่ ห้า
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ